สวัสดีนะครับผม โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุบเลยไง
เอ้ย เอ้ยไม่ลงเลย
เหมือนมันเหยียบค้ำอยู่นะครับโอ้แล้วมีไม้อะไรมาอยู่ในหนาวเนี่ยไม้วินเขาหรือเปล่าวะโดน
ฮะ
ไม้วินเขาหรือเปล่าวะ
ว่าบินแน่เลย
เรายกขุบดิ โดน เรายกยกขุบก่อน เรายกขุบไหม โอ้อันตรายเลยครับแบบนี้ เสียวเฟืองเลยครับ เอาไปอ่ะเอา อุ๊บเอ้ยเอ้ยกดลงว่ะ อ่ะตีเหยียบลงว่ะ แล้วติดหัวมุมด้วยงานงอกเลย ค่อยๆลองลองขยับไปโดนค่อยๆลองขยับก่อน นี่ครับมากับพี่นต้าครับวันนี้สิบสี่แหละ พี่นต้าเหมือนจะขาดใจครับไปไม่ไหว โอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยกค่อยๆขยับที่นี่แหละ
รอยแรกนะ
สมัยแรกก็เลย โอ้น่าเขาน่าจะวินหรือเปล่านะเจ้าของนาเขามาวินไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไปป่ะไปไหวป่ะโอ้โหไม่ไหวโดนโดนจมจมจม โอ้ ขึ้นแล้วครับทุกคน นี่ดู ดูนา ดูนา โอ้โห เอาเอา โอ้ ดูครับโอ้โห โอ้ ดูครับ ผมว่าแล้วทำไมผมมาย่ำ โอ้ ดูทุกคน ว่าแล้วครับมันแปลกๆครับให้ผมมาย่ำกันตั้งไกล ได้คนละรอบครับทุกคน หอบแดก โอ้ โอ้โห นี่นะครับทุกคน เหมือนจะง่ายครับแต่ แต่ไม่ง่าย เนี่ยเราปั่นขวางไว้ครับแต่นายาวนาโลมครับ แล้วมันมันฟัดรถครับ โอ้โห แล้วเครื่องก็เหมือนข้อเหวี่ยงจะลายด้วยครับไม่มีแรงครับ โอ้นพดล นพดลเปิดก่อนเลยครับข้างคัน เดี๋ยวครับนาลุงไม่ลงแต่นาลุงมันลึกครับ โอ้โห ดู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  เอา โอ้ อ่าไร่ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับแถวบ้านผมเนี่ย บางที่ก็สองร้อยครับ โอ้ต้องบอกว่า ย่ำยากมากนะครับเพราะเขาปั่นขวางไว้อย่างงี้ แล้วมันแบบ มันเป็นร่องครับปวดแขนมาแล้ว โอ้โห แล้วเขาปั่นเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับดูสังเกตดู เนี่ย ทั้งปียังอยู่ก็มีครับ กลับบ้านดีหรือเปล่า โอ้โหนี่ถ้าไม่รับปากเนี่ย ว่าจะทำให้เนี่ยผมกลับแล้วนะไม่ไหว ว่าแล้วครับเขาทำไมได้ให้มาย่ำโอ้โห ไอ้แปลงง่ายๆไม่ให้มาครับ ดูครับ ดูดูดู ดูทุกคนโอ้ปั่นไม่เข้า โอ้ตายตาย อ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานครับตอนเสร็จ